โซเชียลแคม
ก็เด่น
ผมชื่อ น้องบอลครับ
มากับมาไว้
อายุกี่ขวบแล้วครับ
กบ
2 ขวบครับ
และกบกับ
ตัวโตมากครับ
ตัวนากับ
กินเยอะมากครับ
กับ
เมื่อไหร่จะนอนครับ
นาดุง
นอนอยู่เหรอครับ
นาดู
นอนอยู่ที่ไหนครับ
นาดู
ในไหน
เนี่ย
ในห้องครับ
นาย
แต่ไม่ยอมนอนสักทีนะครับ
นาดีกะ
ไหนพูด หมากินอะไร
มาจีไม่
หมากินอะไรครับ
มา
ปลากินอะไรครับ
มากินปลา
หมีกินอะไรครับ
แม่น้ำตึง
อะไรอีก ลิงกินอะไรครับ
เจเต่า
ลิงกินอะไรครับ
เจเต่า
ลิงกินอะไรครับ ลิงเจ๊กเจ๊กกินอะไร เร็ว ลิงเจ๊กเจ๊กกินอะไร
ไอดู
เร็วๆ
ไอดู
เด็กชอบอะไร
เด
ชอบอ่านหนังสือจริงหรือเปล่า
เด
ชอบอ่านหนังสือจริงหรือเปล่าครับ
กินเด
จริงหรือเปล่า
กิน
ผีเสื้อกินอะไร
นี่คือที่ไม่
ดอกไม้ บายบายก่อนเร็ว จะไปแล้ว
บาย
มานี่ครับ มาขึ้นมา ขึ้นมาดีๆ
บัง
บายบายครับ
บัง
บายบายด้วย
บัง
บายบาย ส่งจูบด้วย ส่งจูบด้วยครับ
บัง
ชื่ออะไรครับ หนูชื่ออะไร
เนเดกบกบ
หนูชื่ออะไรนะครับ
กบ
หนูชื่อบอลลูก
กบ
หนูอยากชื่อกบแล้วลูก
ตุก
ทำไมอ่ะ
ตุ กูตุกูกูตุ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 กู
อ๋อ มาบ๊ายบายก่อนเลยจะไปแล้ว
บาย
ครับ
บัง บังบัง
ครับ ยังไม่อยากไปเหรอลูก ไม่ไปแล้วนี่ถ่ายต่อแล้วถ่ายต่อแล้ว อ่ะ อืม